นี่กำจัดตัวกูกันเป็นพักๆอย่างนี้ก็ได้เรียกว่าที่พักผ่อนหย่อนใจ ทีนี้ก็พูด ให้มันสูงสุดไปเสียเลย การเลิกอายุนี่ มันจะทำให้ได้ รู้จักพระนิพพานหรือรู้รสของพระนิพพาน ไปพลางอย่าตายเปล่ารู้จักพระนิพพานไปเปล่าเมื่อใดเลิกอายุได้เลิกตัวกูได้เมื่อนั้นได้รู้รสของพระนิพพาน ขอพูดเรื่องนิพพานหน่อยนิพพานนิพพานมีสองความหมาย สะอุปาทิเสสะนิพพานธาตุอนุปาทิเสสะนิพพานธาตุ เติมทำคำว่าธาตุเข้ามาก็เพื่อให้หมายถึงภาวะของนิพพาน อย่าให้ไปเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นอะไรที่ปรารถนากันนัก เป็นเพียงสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิพพานธาตุธาตุตามธรรมชาติเป็นที่ดับเย็นสนิท สะอุปาทิเสสะมีอุปาทิเหลือ อนุปาทิเสสะไม่มีอุปาทิเหลือ บาลีก็มีอยู่ชัดนะว่าภิกษุนั่น อรหังโหติขีณาสโว เป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะ วุสิตวากตะกรณีโยจบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วโอหิตาภาโรปลงของหนักลงได้แล้ว อนุปัตตะสทัตโถ มีประโยชน์ตนอันถึงทับแล้ว ปริคีนะภวะสัญโยชโนมีสัญโยชน์ในภพสละสิ้นแล้ว ธรรมธัญญาวิมุตโตหลุดพ้นในปัญญาชอบนี่เป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ แต่พระอรหันต์ประเภทแรกมีสะอุปาทิเสสนิพพานธาตุนั้น อินทรีย์ หรือสมรรถภาพของอินทรีย์ที่จะรู้จักอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจยังไม่ถูกกำจัด จึงมันรู้สึกอารมณ์คือรู้สึกเวทนา ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบมันจึงมานาปามันนาปังปฏิสังเวทยติสุขทุกขังสังเวเทติ มันจึงรู้จักความถูกใจหรือความไม่ถูกใจความสุขความทุกข์คือบวกหรือลบ จิตนั้นยังรู้สึกความเป็นบวกหรือเป็นลบคือทุกขเวทนาหรือสุขเวทนา สัพพโยราคะคโยโทสัคโยโมหคโยแต่ว่าความสิ้นราคะโทสะโมหะของภิกษุนั้นเรากล่าวว่า สะอุปาทิเสสะ นิพพานธาตุ อย่าไปอธิบายว่าพระอรหันต์เป็น อย่างเดียวพระอรหันต์ไม่ พระอรหันต์เป็นนี่เป็นได้ทั้งสองนิพพานธาตุนะ พระอรหันต์พวกนี้ยังรู้สึกเวทนาที่เป็นบวกหรือเป็นลบแต่ท่านก็ไม่เกิดยินดีไม่ยินร้ายไม่ ในความเป็นบวกเป็นลบที่รู้สึกอยู่ ท่านมีความสิ้นราคะโทสะโมหะนั่นคือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุของท่าน ทีนี้นิพพานธาตุที่สองอรหังโหติขีณาสโวอย่างเดียวกันอีกก็คือเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่นี่ มันแปลกกันที่ว่า เวทนาทั้งหลายท่านไม่ยินดีแล้วเป็นของเย็นสนิทคือเวทนาไม่เป็นบวกไม่เป็นลบ ไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นมนาปังอมนาปังอะไรเวทนานี้ไม่อาจจะเป็นบวกไม่อาจจะเป็นลบ ท่านก็ยังไม่ตาย ตัสสะอิเทวะ ก็ในอัตภาพนี้ ท่านยังมี ชีวิตอยู่ แต่ว่าไม่มีอะไรมาทำให้ความเกิดความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบหรือเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่เพราะว่าเวทนามันไม่อาจจะแยกเป็นสุขและเป็นทุกข์มันเหนือความรู้สึกเป็นบวกและเป็นลบ นี่เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ มีคำว่าตัสสะอิเทวะในอัตภาพนี้นั่นเทียว นิพพานธาตุทั้งสองอย่างไม่เกี่ยวกับความตาย ยังไม่ตาย องค์หนึ่งเป็นนิพพานธาตุ ขั้นที่ยังมี อุปาทิเหลือคือ ความรู้สึกที่เป็นบวกหรือเป็นลบมันเหลืออยู่รู้สึกได้ แต่อีกองค์หนึ่งไม่มีความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบเหลืออยู่ไม่รู้สึกเป็นบวกเป็นลบเลยเนี่ย องค์นี้เป็นอนุปาทิเสสนิพพานธาตุทั้งสององค์ยังไม่ตาย เขาก็ด่าอาตมาไปเถอะว่าอาตมาอธิบายอย่างนี้นอกลู่นอกทางโกหกมิจฉาทิฏฐิเพราะว่าในโรงเรียนก็อธิบายกันอย่างอื่น นี่ขอถือโอกาสบอกให้รู้ว่านิพพานธาตุทั้งสองตามพระบาลีแท้ๆเป็นอย่างนี้ไม่เชื่อก็ไปเปิดดู พระบาลีที่มา นี่เราเลิกอายุได้5 นาที เราก็ได้รับรสของนิพพานธาตุ5 นาที เราจะไม่ให้มันเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ นี่ถ้าว่า เป็นบวกเป็นลบแต่ไม่ให้ความหมายในทางบวกและลบคือไม่ยินดีไม่ยินร้าย เคี่ยวเข้าไปว่าอร่อยมันก็อร่อยเคี่ยวเข้าไปไม่อร่อยก็ไม่อร่อยไม่เป็นบวกไม่เป็นลบกันอย่างนี้ ไม่เกิดกิเลส ถ้าดีกว่านั้นก็ไม่รู้สึกแค่ทั้งสองอย่างแหละไม่รู้สึกว่าอร่อยหรือไม่รู้สึกว่าไม่อร่อยนะมันก็ดีขึ้นไป เรียกว่าเวทนาเย็นสนิทอย่างแรกเวทนายังไม่เย็นสนิท เลิกอายุได้เท่าไรจะสัมผัสพระนิพพานได้เท่านั้น เลิกได้นานเท่าไรจะสัมผัสพระนิพพานได้นานเท่านั้น เลิกอายุได้ที่ไหนก็สัมผัสพระนิพพานที่นั่น ใช้การเลิกอายุไม่ชั่วขณะชั่วขณะเป็นที่ พบพระนิพพาน เปิดเครื่องปิดบังเสร็จแล้วพระนิพพานฉายแสงมาถูกต้องจิตใจอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เอาข้อต่อไปก็จะมีว่า จะเลิกกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา และมีจิตใจเป็นอตัมมยตา ท่านหมดความยึดถือในอายุ ก็จะมีอตัมมยตาเมื่อนั้นหมดเท่าไรก็หมดก็เป็นเวลาเท่านั้นหมดที่ไหนก็เป็นที่นั่น เมื่อเลิกอายุได้เท่าไรจะมีอตัมมยตาเกิดเป็นความรู้สึกขึ้นมาในจิตใจเนี่ยไม่หวั่นไหว ต่อการปรุงแต่งสิ่งใดๆอตัมมยตาคงที่อยู่ในความถูกต้อง ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเรียกว่าคงที่อยู่ในความถูกต้อง คงที่ยิ่งกว่า ดีแล้วดีแล้ว กว่าสิ่งใดๆที่เขาเรียกกันว่าคงที่ ภูเขาหิมาลัย คงที่มาอะไรมันเขย่าเล่นได้ถ้าแผ่นดินไหว ภูเขาหิมาลัยก็โคลงเคลงโคลงเคลง นี่แต่ว่าจิตที่มีอตัมมยตานี่ไม่หวั่นไหวให้มันหวั่นไหวกันทั้งจักรวาลทั้งจักรวาลหวั่นไหว จิตที่มีอตัมมยตาไม่หวั่นไหวไม่โคลงเคลงนั่น แต่พบอตัมมยตาอย่างนี้มั่นคงอย่างนี้ในขณะที่ว่าไม่มีตัวกู เลิกตัวกูเลิก อายุได้เป็นเวลาเท่าไร จะพบอตัมมยตาคือความไม่หวั่นไหวกันเท่านั้น ข้อต่อไปจะเรียกว่าออกมาเสียจากเกลียวของวัฏฏะวัฏฏะเกลียวของวัฏฏะ ชาวบ้านหรือว่าศาลาวัดสอนวัฏฏะคือเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาแก่ตายเกิดมาแก่ตายเกิดมาแก่ตายเวียนว่ายอย่างนี้เรียกว่าวัฏฏะ แต่วัฏฏะที่แท้จริงของคนฉลาดไม่อธิบายกันอย่างนั้นนะ เกิดกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมทำกรรมแล้วมีผลกรรมผลกรรมทำให้เกิดกิเลสกิเลสทำให้เกิดทำกรรมกรรมให้เกิดผลกรรมผลกรรมทำให้เกิดกิเลสนี่วัฏฏะ จะวัฏฏะอย่างไหนก็ได้วัฏฏะอย่างไหนก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ มีอตัมมยตาเมื่อไรมันออกไปจากเกลียวของวัฏฏะวัฏฏะจะเป็นไม่เป็นวัฏฏะไม่เป็นวัฏฏะสำหรับผู้นั้น ออกไปจากกระแสแห่งวัฏฏะ อ้าวข้อต่อไปก็จะเรียกว่าออกมาจากคุกแห่งอัตตาออกมาจากคุกแห่งตัวกูเลิกอายุได้เท่าไรไม่มีอัตตามันก็ไม่ติดคุกอัตตา พอมีอัตตาเกิดขึ้นมาแล้วก็มันติดคุกอัตตานั่น ออกมาจากคุกคุกคุกอย่างยิ่งคุกแท้จริงคุก อัตตาออกมาจะได้ชั่วขณะที่ว่าเราเลิกอายุได้ ไม่ยึดมั่นในอายุได้เท่าไรก็ออกมาจากคุกอัตตาได้เท่านั้น ออกจากคุกอายุก็เรียกออกจากคุกอัตตาก็เรียกว่าหลุดคุกออกมาเสียจากคุกอัตตา อ้าวที่นี่ก็จะเรียกว่า ปิดประตูภพ ทั้งปวง พระโสดาบันเพียงแต่ปิดประตูอบายปิดประตูอบาย ไม่ปิดประตูภพพระโสดาบันยังบ้าภพหลงภพอะไรบางอยู่บางภพอยู่นะ แต่ถ้าว่าเลิกอายุเลิกอัตตาไม่มีอัตตาเป็นอัตตามันปิดประตูภพภพทุกภพทุกชนิดทุกภพ ทั้งที่เป็นวิภพคือภพทางลบก็ได้ มีคำกล่าวยืนยันอยู่แล้วว่าปริขีณภวะสัญโยชโน มีสัญโยชน์ในภพ มันสิ้นแล้ว เพราะอตัมมยตาสัญโยชน์ในภพก็หยุด เด็ดขาดสูญหายไป ถ้ามีอตัมมยตาชั่วคราวมันก็หลุดอย่างชั่วคราวมันเป็นขณิกะเป็นสมายิกะสามายิกะมันเป็นชั่วคราว ถ้ามันเป็นสมบูรณ์มันก็สมบูรณ์มันก็ออกไปจากภพ ปิดประตูภพจะก็ได้เรียกว่าที่นี่ปิดประตูภพไม่มีภพให้เข้าไปต่อไป มันไม่มีภพมันไม่มีการเกิดในภพไหนๆนี่เรียกว่าปิดประตูภพโดยประการทั้งปวง ทีนี้จะสามารถท้าทายมัจจุราชท้าทายมัจจุราชมา ให้มาหาให้มาตามตัวไม่พบหาไม่พบมัจจุราชหาไม่พบ มาทูตของมัจจุราชยมทูตมาเที่ยวมาหาก็ไม่พบถือบ่วงมาเก้อ หาไม่พบตัวคนนี้ อ้าวอย่าขาดจากไอ้สิ่งที่มันเคยยึดมั่นถือมั่นผูกพัน เอาเรื่องนิยายมาเป็นอุปมาดีกว่า พระอภัยมณีก็หนีนางผีเสื้อมานี่นางผีเสื้อตามตัวมาพบคอยกลับไปอีก พระนิพพานก็อย่าขาดจากนางผีเสื้อ ให้อย่าขาดอย่างนั้นแหละมันจะตายก็ช่างหัว ให้อย่าขาดจากภพอย่าขาดจากโลกอย่าขาดจากสิ่งที่มันควรจะอย่า ว่าอีกทีหนึ่งก็ว่ารู้สึกตัวแล้วโว้ยกลับมาหาพ่อแม่โว้ย เด็กๆพอมันโตขึ้นมามันได้รับอารมณ์ทางยินดียินร้ายบวกลบมันก็ไปตามอารมณ์ ไม่คงอยู่ในคลองแห่งธรรมะนี่เรียกมันหนีพ่อแม่ทิ้งพ่อแม่หนีตามโจรไป มันไปเอาสนุกสนานอร่อยอร่อยตามแบบของมันก็ดูพวกวัยรุ่นสมัยนี้วัยรุ่นสมัยนี้ในกรุงเทพเต็มไปทั้งหมดนั่นแหละ มันหนีพ่อแม่คือ ความคงที่อยู่ในความถูกต้อง หนีพ่อแม่แล้วก็ไปตามโจรไปคือรสชาติของความเป็นบวกและความเป็นลบ โลดโลดเต้นเต้นไป หนีพ่อแม่ตามโจรไป ไปเป็นโจรได้รับความทุกข์ บางคนก็กลับตัวได้หนีโจรมาหาพ่อแม่ แต่บางคนก็กลับไม่ได้อยู่กับโจรตายเปล่า ลองเลิกอายุเลิกตัวตนมีอตัมมยตาที่มันจะมีอาการมันก็ทิ้งโจรน่ะหนีโจรกลับมาหาพ่อแม่ กลับมาหาธรรมะคือความถูกต้องอตัมมยตาความคงที่อยู่ในความถูกต้อง จนอะไรปรุงแต่งให้เป็นบวกเป็นลบไม่ได้เป็นบุญเป็นบาปไม่ได้เป็นกุศลเป็นอกุศลไม่ได้เป็นไม่ได้ทุกคู่ นี่เรียกมาหา อิสรภาพหรือเสรีภาพอย่างสูงสุดที่อะไรอะไรจะมาปรุงแต่งไม่ได้ ไม่มีอะไรจะลากคอไปได้ ไปดูเอาเองไปคิดดูเอาเอง ผู้หญิงสาวมีอตัมมยตาชายชู้หนุ่มฉลาดฝูงหนึ่งก็มาลากหัวไปไม่ได้ ชายหนุ่มมีอตัมมยตา ให้นางงามจักรวาลนางฟ้าสักฝูงหนึ่งก็มาลากหัวมันไปไม่ได้ มันมีความคงที่อยู่ในความถูกต้อง ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งให้ไปได้ไม่เป็นไปทั้งในทางบวกหรือทางลบ นี่อานิสงส์ของการเลิกอายุเลิกอัตตาเลิกตัวตนโดยอุปมาเป็นอย่างนี้ ถ้าพูดกันถึงอย่างนี้13อย่างแล้วนะ ท่านผู้ฟังไม่ชอบอาตมายอมแพ้ยอมแพ้ ไม่ต้องพูดอีกต่อไป ไม่ต้องพูดอีกต่อไปแสดงอานิสงส์ถึง13ประการแล้วยังไม่ชอบก็ยอมแพ้ยอมแพ้ อานิสงส์ของการ เลิกอายุ เป็นอย่างนี้ อ้าวที่นี่ก็จะพูดให้มันชัดเจนต่อไปอีกไอ้เรื่องของการเลิกอายุ พูด ครอบหมดเลยครอบเป็นวงจรเลย เริ่มขึ้นมาด้วยคำว่าเลิกอายุนี่ต้องเลิกตัวตน ถ้าไม่เลิกตัวตนไม่อาจจะเลิกอายุ ต้องมีความรู้เรื่องอนัตตามา เป็นเหตุให้ เบื่อหน่ายหรือเลิกอายุ หรืออตัมมยตามาพ้นอิทธิพลของอายุ นี่เรียกว่าเลิกอายุต้องเลิกตัวกู เลิกตัวกูซะก่อนจึงจะเลิกอายุได้ ขั้นแรกต้องเลิกอายุ ด้วยเลิกตัวตน อ้าวทีนี้ถ้าจะเลิกตัวตนต้องเลิกความเป็นบวกและความเป็นลบ มันเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ คือเลิกใช้คำวิทยาศาสตร์นี่มันใช้ได้หมดใช้ได้ทุกศาสนา คือเลิกความเป็นบวกคือไม่ดีใจเลิกความเป็นลบคือไม่เสียใจ คือไม่หลงรักและหลงเกลียดนะเลิกความเป็นบวกเลิกความเป็นลบ ถ้าอร่อยก็เป็นบวกก็เอาถ้าไม่อร่อยก็เป็นลบมันก็ไม่เอานี่เรียกว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ ทางตาก็มีเรื่องเป็นบวกเป็นลบคือรูปสวยหรือไม่สวยทางหูก็มีเป็นบวกเป็นลบเสียงเพราะหรือไม่เพราะ ทางจมูกก็มีเป็นบวกเป็นลบคือหอมหรือเหม็น ทางลิ้นก็มีความเป็นบวกเป็นลบอร่อยหรือไม่อร่อยทางผิวหนังทางกายทางโผฏฐัพพะก็มีเป็นบวกเป็นลบ ว่านิ่มนวลหรือกระด้าง ทางจิตก็มีเป็นบวกเป็นลบว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ ต้องเลิกความเป็นบวกและความเป็นลบความเป็นบวกและความเป็นลบนี่มันเกิดตามธรรมชาติ ธรรมชาติมีระบบประสาทอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันคอยส่งออกมาว่าเป็นบวกหรือเป็นลบอย่าไปโง่กับมันอย่าไปหลงกับมันบวกก็เช่นนั้นเองลบก็เช่นนั้นเอง ไม่ให้มันเป็นบวกไม่ให้มันเป็นลบขึ้นมานี่จะเลิกตัวตนได้ที่จะเลิกความเป็นบวกหรือความเป็นลบได้นี่ต้องมีปัญญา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  รู้เท่าทันสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ว่าเป็นอนัตตาอย่างนั้นแหละไม่ใช่อัตตาโดยประการทั้งปวง เป็นอนัตตาโดยเสมอกันไม่ต้องมีความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบนี่ ปัญญาสูงสุดเป็นยถาภูตสมปัญญาเรื่อยไปจนเห็นตถาตาสุญญตาอตัมมยตา สูงสุดอยู่ที่อตัมมยตามีอตัมมยตาก็ไม่รู้สึกเป็นบวกเป็นลบมีปัญญาสูงสุด คือมีอตัมมยตา ที่จะมีปัญญาต้องมีภาวนา ปัญญาจะเกิดเองไม่ได้ โยคาเวชายเตภูริอันนี้คล้ายๆอย่างนี้จัดไปเป็นบาลีนะ ว่าปัญญาต้องเกิดมาจากการกระทำหรือการเจริญหรือการประกอบ การที่จะมีปัญญาได้ต้องมีภาวนาคือการเจริญทำให้มันมีขึ้นมาพหุลีกตา ภาวีตาทำให้มีขึ้นมาและทำให้มันมากขึ้นมากขึ้น จะมีปัญญาต้องมีภาวนา ค ที่จะใช้ปัญญาต้องมีสติต้องมีสติ ถ้าไม่มีสติใช้ผิดหมดแหละใช้ไม่ถูกเรื่องใช้ในเวลาที่ไม่ควรใช้ ใช้มากไปใช้น้อยไปใช้ไม่ถูกเรื่อง จะใช้ปัญญามันต้องมีสติมีสติ ที่จะมีสติมันต้องฝึกสติสิมันจะมาแต่ไหนล่ะถ้าไม่ฝึก สติที่มีตามธรรมชาติโดยสัญชาตญาณมันน้อยนักมันไม่พอหรอก ต้องฝึกฝึกเติมเติมให้มีสติถึงขั้นสมบูรณ์ที่เรียกว่าอานาปานสติ ที่เราก็จะได้พูดกันในจริงจังเหมือนกันนะในคราวนี้อานาปานสติเป็นอย่างไร ที่เพราะมีสติเพราะมีสติมันระลึกได้ทันทีท่วงทันโทษทันทีแก่เวลามันก็ไม่เกิดตัวตน ความรู้สึกโง่ว่าตัวตนเกิดไม่ได้เพราะมีสติไปปัญญามาตัด สกัดไม่ให้มันเกิด สติไปเอาปัญญามาทันเวลาในขณะแห่งผัสสะแล้วก็ไม่อาจจะเกิดตัวตน เพราะมีสติจึงไม่เกิดตัวตนไม่เกิดตัวตนก็ไม่มีของตน พอไม่มีตัวตนมันก็ไม่มีอายุแหละไม่มีตัวตนก็ไม่มีอายุนะ ไม่มีอายุมันก็ไม่มีปัญหาเพราะไม่มีอะไรเป็นที่ตั้งแห่งปัญหาปัญหาคือความยุ่งยากลำบากนั่น เมื่อไม่มีอายุมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีตัวตนมันก็ไม่มีปัญหา เมื่อไม่มีปัญหามันก็ไม่มีความทุกข์มันก็ไม่มีความทุกข์โดยประการทั้งปวง ไม่มีความทุกข์โดยประการทั้งปวงก็มีนิพพานมีนิพพานคือความเย็นสนิทเพราะไม่มีไฟคือกิเลส ถ้ามีนิพพานด้วยความเย็นเพราะไม่มีกิเลสแล้วมันก็ต้องเรียกว่า ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ เห็นไหมว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร เลิกอายุต้องเลิกตัวตน เลิกตัวตนต้องเลิกโง่ในบวกและลบ เลิกบวกและลบต้องมีปัญญา มีปัญญาต้องมีการเจริญปัญญาคือภาวนา จะใช้ปัญญาต้องมีสติ จะมีสติมากพอก็ต้องฝึกสติให้มันมากพอ พอมีสติมากพอมันก็ไม่เกิดตัวตน ไม่มีตัวตนมันก็ไม่มีอายุไม่มีอายุก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาก็ไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์ก็มีนิพพาน มีนิพพานก็กล่าวได้ว่าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับเรื่องมันจบ ถ้าเห็นว่าอย่างนี้เหลือวิสัยอามาก็ยอมแพ้ แต่ท่านทั้งหลายเห็นว่าเหลือวิสัยก็ยอมแพ้ ถ้าเห็นมันพอจะต่อสู้กันไปได้มันพอที่จะพัดเหวี่ยงกันไปได้ จะพยายามเรื่อยไปพยายามเรื่อยไป มันก็จะได้มันก็จะได้ มันก็จะเป็นไปได้ เอาทีนี้จะตอบปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกันต่อไปอีกว่าการเลิกอายุนี่มันเป็นหลักพระพุทธศาสนาหรือไม่ พวกคนที่เขาเกลียดน้ำหน้าอาตมาเขาว่าโกหกเอาเรื่องไม่จริงมาพูดเอาคำไม่มีในพระบาลีมาพูดเรื่องเลิกอายุอะไรไม่มีที่ไหนอ่ะนี่ มีเต็มไปหมดแหละ เป็นพระด้วยกันนั่นแหละ พวกที่ไม่ชอบอาตมาเขาก็ว่าอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ที่กรุงเทพยังมีมาก หลักธรรมในพระพุทธศาสนา จริงและไม่มีคำว่าเลิกอายุจะหาไม่พบคำว่าเลิกอายุ แต่มีคำว่ากินฆ่าตัณหาจะได้ก็กินเวลานั่นคือเลิกอายุมันมีโดยนัยยะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ไม่มีพูดว่าเลิกอายุแต่มีคำว่าเลิกอัตตาเลิกอัตตามีในพระบาลีมีมากมากมากแห่ง อัสมิมานัสสวินโยนำออกเสียได้ซึ่งอัสมิมานะนั่นคือเลิกอัตตาเลิกอัตตาอัสมิมานะคืออัตตา อัสมิมานะวินโยเลิกอัสมิมานะเสียได้ก็คือเลิกอัตตาเลิกอัตตาก็คือเลิกอายุ มีไม่มีก็ดูเอาเองสิว่าในพระพุทธศาสนา มีเรื่องเลิกอายุหรือว่าไม่มี เลิกตัวกูเลิกตัวกูใช่มันก็เป็นอัสมิมานะวินโยหรือจะเป็นเลิกอัตตวาทุปาทาน เลิกอุปาทานที่เป็นเหตุให้ปากพูดออกมาว่าตัวกู อุปาทานชนิดนี้มันเป็นเหตุให้ปากพูดออกมาว่าตัวกู เรียกว่าอัตตวาทุปาทาน เลิกอัตตวาทุปาทานจะได้นะคือเลิกตัวกูหรือเลิกอายุหรือเลิกเวลา เลิกตัวกูก็เท่ากับเลิกอายุ มันไม่มีตัวใครที่จะอยู่และอายุมันจะมีได้อย่างไรเล่า ถ้าไม่มีตัวอะไรที่เป็นที่ตั้งแห่งอายุอายุมันก็มีไม่ได้ ไอ้ตัวกูอะไรมันเป็นที่ตั้งแห่งอายุ มันก็เลิกมันเสียมันก็ไม่มีที่ตั้งแห่งอายุ เป็นว่าการปฏิบัติเลิกอายุนี่ก็เป็นอันเดียวกับเลิกตัวกูเป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่ตรัสสอนให้เลิกอัสมิมานะเสียบ้างให้เลิกอุปาทานเสียบ้างให้เลิกไอ้ที่ควรเลิกอีกหลายหลายอย่าง ที่เลิกแล้วจะพบกับพระนิพพาน ที่นี้ก็จะ ตอบคำถามที่ว่า ทำไมมาใช้คำว่าเลิกอายุเลิกอายุให้มันยุ่งยากฟังลำบาก ไม่เคยได้ยินแล้ว ทำให้คนอื่นให้ลำบากได้ใช้คำแปลกอ่ะ มันเลิกอายุมันเลิกอายุ มันเลิกอายุให้มันยุ่งให้มันยุ่ง แต่ว่ามันยุ่งอยู่ก่อนแล้วมันมากเหลือเกินมันยุ่งอยู่ก่อนแล้วมันยุ่งอย่างมหาศาล เลิกอายุนี่ยุ่งน้อยๆ ก็จะเลิกการยุ่งใหญ่ยุ่งมากมายยุ่งมหาศาลนั่นเสีย มันกำลังยุ่งยุ่งยุ่งอยู่ในการมีอายุ การเลิกอายุมันยุ่งเล็กน้อยเท่านั้นแหละแล้วก็จะหมดความยุ่งมหาศาล เราจึงใช้คำว่าเลิกอายุให้มันตรงกับเรื่อง เพราะอายุมันเป็นตัวยุ่ง นี่ก็เลิกความยุ่งก็ไม่ต้องเลิกอายุเลิกอายุ มีอายุแล้วมันคิดดู รู้กันอยู่แล้วมันต้องทำอะไรต้องจัดการอะไรต้องรับผิดชอบอะไรต้องคุ้มครองอะไรต้อง พูดไม่ไหวเนี่ยความยุ่ง เพราะการมีตัวตนหรือมีอายุ ความยุ่งเหล่านี้มันมาแต่อายุมันเนื่องอยู่ด้วยอายุ คือความยุ่งเพราะเราใช้คำตรงๆว่าเลิกอายุก็คือเลิกความยุ่งเลิกความยุ่งนั่นเสีย ไอ้ตัวกูตัวกูตัวกูนี่ มันสนุก มันสนุกไปตามความโง่ของตัวกู หลงอายุก็สนุกไปตามความโง่ของการหลงอายุ หลงตัวกูก็ดีหลงอายุก็ดีมันก็สนุกสนุกอย่างไม่รู้สึกตัวด้วยอย่างไม่รู้ว่าจะเป็นเสียหายจะฉิบหายไปความหลงนี่มันไม่รู้ นี่ว่า ตัวกูเนี่ย มันสนุก มันมีรสอร่อยสนุกสำหรับคนโง่ และอายุนั่นก็เป็นการทรมานที่สุด ในแง่ของตัวกูมันก็ดูสนุกอยู่ ถึงแม้มันจะคุมขังก็คุมขังอย่างสนุก แต่อายุนั้นเป็นการทรมานทรมานทรมานเหน็ดเหนื่อยทรมานทรมานตลอดเวลา ตัวกูมันสนุกแต่อายุมันทรมาน จะเลิกปัญหายุ่งยากทั้งหมดมันก็ต้องเลิก ทั้งอายุทั้งตัวกูในทุกๆความหมาย แต่เดี๋ยวนี้ที่มันเห็นชัดง่ายกว่าก็คืออายุนั่นแหละมันเห็นชัดง่ายกว่าตัวกู มองดูอายุรู้จักได้ง่ายกว่าตัวกู จึงยกเอาคำว่าตัวกูขึ้นมาเป็นหลักสำหรับพูดจา ไม่ใช่เพื่อลำบากหรือให้ยุ่งยาก เราจะมีอิทธิพล เหนืออายุ ไม่ให้อายุมีอิทธิพลเหนือเรา เราเนี่ยจะอยู่เหนืออิทธิพลของอายุเราจะควบคุมอายุเราจะบังคับอายุ เราเก่งไปถึงก็เราจะตัดรากเหง้าแห่งอายุตัดรากเหง้าแห่งอายุไม่ให้มีอายุเอาเสียเลย เราต้องศึกษากันมากถึงขนาดนี้ ตรงมุ่งตรงไปตรงที่ตั้งของอายุก็คือตัวกูตัวกูเล่นงานไอ้ตัวกู เลิกตัวตน ได้ก็คือเลิกตัวกูได้เลิกตัวกูได้ก็คือเลิกตัวตนได้ เป็นอัตโนมัตินะ ถ้าเลิกตัวตนมันก็เลิกอายุโดยอัตโนมัติถ้าเลิกอายุก็เลิกตัวตนโดยอัตโนมัติไม่ต้องทำเป็นสองเรื่องสามเรื่อง มันรวมเป็นเรื่องเดียวกัน นี่เรียกว่าเราจะต้องรู้จัก สิ่งที่เรียกว่าเลิกอายุนั่นมันหมายความอย่างไร ในที่สุด ก็จะยอมรับว่า พูดอย่างนี้นะพูดว่าเลิกตัวกูเลิกอายุเนี่ยมันฝืน ความเข้าใจฝืนความรู้สึกฝืนการยอมรับของคนธรรมดา มันฝืนความรู้สึกของคนธรรมดา แต่ถ้ามันเลิกจะได้ไอ้คนธรรมดานั่นก็จะกลายเป็นคนเนื้อธรรมดา คนธรรมดาที่ไม่ชอบนะ มันจะกลายเป็นบุคคลที่เนื้อธรรมดาเนื้อธรรมดา มีคุณธรรมพิเศษเนื้อธรรมดา ขอให้คนธรรมดา ที่ไม่ชอบคำพูดเหล่านี้สนใจคำพูดเหล่านี้ แล้วก็ปฏิบัติตามนี้แล้วคนธรรมดา ก็จะเนื้อคนธรรมดาจะเป็น คนที่เนื้อคนธรรมดา ไปอย่างน่าอัศจรรย์อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว นี่การเลิกอายุเป็นคำที่แปลกหาพบคำนี้ตรงๆในพระบาลีในพระไตรปิฎกไม่ได้ แต่จะพบมากมายมหาศาล